สวยจังเลย
ฮัลโหลทุ่งลาเวนเดอร์
ใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้มันสวยสวย
มองดูเหมือนสับปะรดนะ
แต่ความจริงแล้วมันคือสับปะรด
ฮัลโหล
ฮะเข้าไปเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เขาบอกว่า
นี่ป้ายอยู่ตรงนี้
พี่ดุนถ่ายพี่ดุนถ่าย ไปค่ะ ตามสภาพนะคะทุกคน
เดินถ่ายก็โลกด้วยเหรอ
อยู่ในรถร้านถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว มันถึงแล้วนะคะร้านต้นไม้ใบหญ้าคาเฟ่ร้านนี้อยู่บนเขาใครมาแก่งกระจานนะวันแนะนำให้มาร้านนี้เลยเพราะว่า มันจะได้วิวสวยๆปังๆอลังไปดูกัน นี่เลยค่ะโอ้ยสวยมากถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตอนเย็นนะมันจะต้องสวยมากๆเลย วันนี้เรามีเวลามาเราผ่านมาแล้วเราก็เลยแวะมาเลยซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแดดมันก็จะร้อนนิดนึงนะเราจะให้ดูความวิวปังอลังของที่นี่ เราชอบมาก ตรงนี้เขาทำขึ้นมายื่นลงมา อย่างนี้แล้วแล้วจุดนี้ก็จะเป็นมุมที่ไฮไลท์เลยที่ทุกคนมาแล้วต้องมานั่งกัน โหย วิวแบบภูเขาที่นี่เขียวมากอะมองไปแล้วมันแบบสบายตาสุดๆเลย เรื่องว่าเราจะมาแก่งกระจานนะแล้วเราก็เลยแบบว่า เดี๋ยวไปหาร้านคาเฟ่แถวๆแก่งกระจานหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลย search ดูแล้วร้านเนี้ยมันดูน่าสนใจ ว่าแบบเออทำไมมันมุมสวยๆเยอะแต่พอมาเห็นของจริงอะมันสวยกว่าในอินเทอร์เน็ตเยอะเลยอะอุ้ยถ้าเป็นตอนเย็นมันคงแบบดีมากเลยเนาะ อืม ได้มาสูดอากาศดีๆให้ปอดเราบ้าง ถึงแม้ว่าตอนนี้อากาศมันจะร้อนมากเลยนะแต่ว่าแบบ ลมมันยังพัดเย็นอยู่เลยเราชอบชอบ
ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ว่ามันมีลานตรงนี้ก็คือ
กาง
สามารถกางเต็นท์ได้อ๋อ
กางเต็นท์ได้ค่ะ
ลานกางเต็นท์เนี่ย ก็คือต้องเอาเต็นท์มาเองหรือ
อ่าค่ะตอนนี้เพราะว่าเต็นท์เรามันไม่มีแล้วเพราะว่าชำรุดไปแต่ตอนนี้ขอให้รบกวนลูกค้าเอาเต็นท์มาเองค่ะ
อ๋อ คิดค่าใช้จ่ายเย็นๆแล้วความเรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัยสำหรับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันเป็นในหมู่บ้านเหรอคะ
เพราะว่า ใช่ค่ะหมู่บ้านเราไม่มีอันตรายอะไรค่ะ
อืม ไว้ใจได้หนึ่งร้อย
ถ้าหากว่าลูกค้ากลัวเราสามารถมาอยู่เพื่อน
มาอยู่เป็นเพื่อนได้
ได้ค่ะ
อ๋อถ้าเรามากันเองกรุ๊ปอย่างเงี้ยสองเต็นท์เงี้ยรับไหม
ได้รับค่ะ
ก็รับเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะรับค่ะ
โอเค
เต็นท์เต็นท์เดียวก็รับค่ะ
เต็นท์เดียวก็รับใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเคยมาเคยมาครอบครัวพ่อแม่ลูก
อ่า
เข้ามาเต็นท์เดียวเราก็รับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านวังนางนวลค่ะ
วังนางนวลอืมก็อยู่ไม่ไกลเขื่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไกลเขื่อนค่ะออกจากนี่ไปประมาณสี่กิโลค่ะ
สี่กิโลก็ถึงเขื่อนแก่งกระจานแล้วอืมใครก็มาเขื่อนแก่งกระจานนะแวะมากินกาแฟวิวปังๆแบบนี้คือวิวสวยมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จะเข้าสามปีเดือนธันวาเนี่ยค่ะ
ปีแล้วสองปีกว่าๆ
ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยได้สามปีค่ะ
โอ้วิว
แต่มาแย่อยู่ปีเนี้ยโควิด
เออเนาะต้อง
เดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดี
เดี๋ยวก็ดีใช่ช่วยๆกันไป
ใช่
เดี๋ยวไปช่วยประชาสัมพันธ์ได้ได้ค่ะ
<laughs> ฝากฝากรีวิวรีวิวด้วยค่ะ
ได้เลย ตอนนี้มันก็ตอนนี้เราก็ได้เมนู คาเฟ่เมนูเครื่องดื่มมาทานเรียบร้อยแล้วน่าเสียดายเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ติดโควิดอ่ะร้านเนี้ยเขาก็จะมีจำหน่ายอาหารให้เราด้วยเราก็จะสามารถนั่งกินอาหารได้แล้วก็ กินทานเครื่องดื่มไปด้วยแล้วก็จะมีพวกขนมเมนูขนมปังปิ้งด้วยนะกำลังสั่งเขาอยู่เดี๋ยวเขาเอามาเสิร์ฟให้ ก็เราจะเห็น บริเวณตรงนี้ร้านเขาจะมีพื้นที่กว้างตรงนี้นะเขาก็เลยบอกว่าว้ายไว้เขาก็เลยบอกว่าเขาอนุญาตให้เราอ่ะเอาเต็นท์มากางนอนได้นะโดยเขาคิดเป็นหัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ในสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเขาก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วยก็จะเป็นพวกประมาณแบบข้าวต้มขนมปังชากาแฟอะไรอะไรประมาณนี้เลยนะก็เต็นท์เดียวเขาก็รับนะเขาก็บอกว่าเรื่องความปลอดภัยอ่ะไว้ใจได้เพราะว่าในนี้มันเป็นเหมือนแบบในหมู่บ้านแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามานอนเต็นท์เดียวแล้วเราไม่สบายใจเนี่ยเขาก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนได้หรือถ้าเราโอเคเงี้ยเขาก็ปล่อยให้เรานอนได้เลยตอนนี้ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยก็มาสั่งทานได้แล้วก็ในส่วนของ อาหารเนี่ยตอนนี้เขาก็ของงดไปก่อน รอรอช่วงโควิดดีขึ้นเขาก็จะกลับมาจำหน่ายเหมือนเดิม แต่ที่แบบ วิวสวยมากนี้แล้วก็โอเคค่ะ ชอบชอบนะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ กระโจมแก่งกระจาน วันนี้นะเราจะนอนกันที่นี่ที่ Thekrajom แก่งกระจาน ซึ่งที่นี่มีความ special ตรงที่ว่าด้านหน้าเราก็คือแม่น้ำเลยค่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็ที่พักเราก็จะเป็นแบบกระโจมที่เป็นเหมือนเป็นนอนเต็นท์นะ แต่ว่าเราจะมีห้องพักแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่พักเราดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะนี่เลยนี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นห้องที่เรานอนคืนนี้ก็จะคือจะเป็นเต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำส่วนตัว ซึ่งจะเป็นแบบอยู่ติดกับกระโจมที่เรานอนเลย แล้วก็นี่เลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บเขาก็จะมี welcome drink น้ำไทยๆ เมื่อกี้สอบถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าเป็นน้ำ มะนาวกระชาย อ่าซึ่งตอนนี้เขากำลังฮิตการแก้โควิด นี่ค่ะ โอ้ข้างในก็ กว้าง สภาพห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นเตียงใหญ่เตียงนึงแบบนี้ แล้วมีเป็นห้องแอร์นะ ไม่ต้องกลัวเลยใครที่แบบว่ากลัวว่านอนเต็นท์แล้วจะไม่มีแอร์ที่เป็นห้องแอร์เสร็จแล้วปุ๊บไปอาบน้ำข้างหลัง ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะ คือการบริการของที่เนี่ยเขาก็จะมีครบทุกอย่างเลยนอกจากที่พักแล้วเขาเขาก็ยังมีอาหารให้เราด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือการล่องเรือ เขาบอกว่าจะมีรถมารับที่ที่พักไปส่งที่ต้นทาง แล้วเราก็จะล่องลงมาจนถึงที่หน้าที่พักเรา เพราะว่าที่พักเราติดริมแม่น้ำเลย สามารถลงเล่นน้ำได้พี่เขาบอกว่าไม่อันตรายเลยนะคะ ที่นี่ ก็อันนี้เป็นบริเวณทางหน้าห้องพักของวันเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแคมปิ้งสำหรับกลางคืนเวลาใครมากันจัดกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาเป็นแคมปิ้งตรงนี้ได้ก่อกองไฟ ซึ่งสามารถก่อได้จริง ๆ ด้วยนะ เนี่ยเราบอกว่าที่พักเราอ่ะจะติดริมแม่น้ำเลยนะคะ มันก็จะได้บรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้เลย น้ำใสมาก เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นน้ำในส่วนของด้านนี้จะเป็นในส่วนของล็อบบี้ซึ่งเราจะทานข้าวเย็นกันที่นี่ด้วยป่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปล่องเรือกัน โอเคไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปล่องแก่งกันค่ะ โดยเรือยางของที่รีสอร์ทนะคะ เป็นรอบสองโมงครึ่ง พี่จากตรงนี้ไปไกลไหมคะ ต้นน้ำ
ประมาณไม่ถึงสิบนาที
ไม่ถึงสิบนาที แต่ว่าใช้ระยะเวลาในการล่องมาก็คือ
สี่สี่สิบนาที
สี่สิบนาที แต่ว่ามีคนพายให้
ใช่ อ่าใช่จะมีจะมีแต่ท้ายให้
โอเค นี่ค่ะ นี่นี่คือรถที่เราส่งเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ เฮ้ย นี่ตากล้องเรานะคะ นี่คือสมาชิกในทีมเรา
คือมันอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปแป๊บนึงเลย ขอยืนก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะล่องเรือลงไปกัน น้ำนี้มันไหลมาจากเขื่อนเหรอคะ อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ
ก็ได้ได้ปลอดภัยสบายใจ
เล่นน้ำกันที่นี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการล่องเรือยางกันนะคะ ที่ต้น อันนี้เขาเรียกว่าต้นน้ำเพชร ต้นน้ำแม่น้ำเพชรบุรีใช่ไหมคะ เขาเรียกเป็นแม่น้ำไหม
แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชรบุรี พายเรือจากตรงนี้นะคะ ไปจนถึงหน้ารีสอร์ทเราเลย ใช้ระยะเวลาประมาณ
ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง โอเค เราจะนอนกันบนเรือ
หนึ่งชั่วโมง
<laughs> อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายรีบเก็บนะคะ แบตเราจะหมดแล้ว
ของเราก็รีบถ่ายรีบเก็บนะคะ เมมเราจะเต็มแล้ว
แบตมันจะหมดแล้ว <laughs> อันนี้เราอาสานั่งอยู่หัวเรือเลยค่ะ และไอ้สะพานที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ตรงไหนอะคะ
คาเฟ่ในอุทยานครับ
มันต้องเข้าอุทยานเหรอ
ใช่แต่ว่าเขายังสร้างไม่เสร็จเขาเลยไม่ได้ให้เข้าไป
อ๋อ ตอนนี้ปิดอยู่ใช่ไหมคะ จะได้
โอ้เสียดาย
จะได้ไม่รู้สึกแบบมาไม่ถึงอะ เพราะมันปิด ได้รู้สึกว่า อ๋อ มาไม่ได้เข้า มันปิด ระวังหลังให้ด้วยนะ มีอะไรตบหัวเหอะ <laughs> ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ นานๆจะได้มาแบบ ล่องเรือแบบนี้ รีสอร์ทเยอะมาก รีสอร์ทเยอะเลยใช่ไหมคะ ริมเนี้ย ยาวยาวไหมคะแม่น้ำเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าไปถึงสุด ลงทะเลเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปวางตรงนี้
นี่เขาก็เล่น เป็นรีสอร์ทที่มีที่เล่น แบตเราก็จะหมด อืม น่าเล่นเชียร์
อ๋อรีสอร์ท
ทางน้ำมันก็จะเริ่มแรงขึ้นนิดนึง เรือมันก็จะเริ่มไปเร็วขึ้น แต่ตรงนี้ความเป็นธรรมชาติก็จะสวยมากขึ้น สวยไหมคะ นี่วันนั่งอยู่บนเรือยางนะ กำลังล่องอยู่ในแม่น้ำเพชร ตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงจะไปสิ้นสุดที่รีสอร์ท Thekrajom ของเราใช้ระยะเวลาประมาณ
เหมือนที่ที่พักกันนะ เพราะว่า
สี่สิบ นาทีโดยประมาณ ก็รีสอร์ทที่นี่ก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบ เขาก็จะเอาแบบส่วนใหญ่จะอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วเขาก็จะเอาพวกสไลเดอร์ห่วงยางอะไรอย่างเงี้ยมาให้กับอะไรลูกค้าที่มาพัก ตอนนี้เรากำลังจะถึงรีสอร์ทของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยังไม่เปียกเลยตอนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ผ่านสัมผัสการล่องแก่งนิดๆมา <laughs> ก็บรรยากาศดีใครมาที่แก่งกระจานแนะนำว่าให้มาลองล่องเรือยางแบบนี้ดูนะคะ ก็จะได้อีก feeling หนึ่ง อยากเปียกอยากเปียกอยากเปียก
จริงๆเล่นตรงนี้ก็ได้นะวันอยากเล่น
ติ๊กบอกเดี๋ยวถีบลงนะ ก็สำหรับทริปล่องเรือของเรานะคะ ก็เป็นการล่องเรือยางจากต้นแม่น้ำเพชรเนี่ย ก็แบบได้ feeling อีก feeling หนึ่งคล้ายๆ feel เหมือนแบบเราล่องเรือชมบรรยากาศสองฝั่งของแม่น้ำเพชรมาจนถึงที่พักของเราที่ Thekrajom ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งเดี๋ยวเราก็จะแบบพักผ่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวหกโมงเย็นเราจะมีอาหารเย็นกัน จริงๆก็อยากเล่นน้ำนะแต่ขี้เกียจอาบน้ำ สำหรับมื้อเย็นวันนี้เราก็จะมีเมนูบาร์บีคิวด้วย ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นี่เป็นไม้แบบนี้เลยก็ที่นี่เขาก็จะมีบริการ ก็คือมาพักที่นี่จะมีเตาแบบนี้ให้เลยฟรีเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยากจะปิ้ง เสียค่าเตาใช่ไหม อ๋อโอเค ก็คือเขาจะมีเตาให้ใครถ้าสมมติว่าใครเอาอาหารมาเงี้ยก็จะมีค่าเตาถูกไหมคะอ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะย่างบาร์บีคิวให้ให้สุกก่อนแล้วเราจะเสียบมะเขือเทศ อากาศเย็นสบายมากเลยอยู่ริมแม่น้ำ ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลยจริงๆ อากาศดี
คนละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทรวมอะไรบ้าง
ก็มีอาหารเช้าใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยอาหารเย็น
อืม
แล้วก็รวมล่องล่องเรือด้วย
อาหารเช้าอาหารเย็น แต่วันนี้เรามาสี่คนเขาอาหารเย็นเนี่ยมันก็จะเหมือนจัดเป็นกรุ๊ป
ใช่
เหมือนแบบว่าสี่คนเขาก็จะทำสำหรับสี่คนถูกปะ
ใช่
อืม ล่องเรือจากต้นน้ำเพชรจนมาถึงหน้ากระโจมที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อกลางวัน
อือหือ
ใช่ไหมคะ อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาเอ่อน้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิ
อันนี้กะเหล่าน้ำปลา อันนี้ต้มยำปลาคังค่ะ
ค่ะ ต้มยำปลาคัง
อืม
บาร์บีคิวก็มีหมูกับไก่มีสองอย่าง
อ๋อ บาร์บีคิวนี่ได้คนละสามไม้
ใช่ค่ะ
โดยปกติที่เป็นเซตมันจะไปได้คนละสามไม้อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
เรือถ้าเราแบบ ปกติเนี่ยแยกมันคนละเท่าไหร่อะคะล่องเรือ
ล่องเรือปกติลำละพันสองค่ะ
ลำเหมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้ามาสองคนทำไงอะ
ก็มีเรือเล็กค่ะเป็นแคนู
อ๋อ
สำหรับสามที่นั่งก็คือแขกสองแล้วก็คนเอ่อคนไทยอีกหนึ่ง
คนพายหนึ่ง
เมื่อเย็นไงเมื่อเย็นที่เราเห็นอ่ะ
ใช่ใช่ที่ไป
อ๋อ
อ่าอ่า
พร้อมกันนะคะ
อ่ะอ่ะแล้วอย่างนั้นเท่าไหร่อะคะถ้าเกิด
อืม
สองคนอะ
อย่างนั้นน่ะเอ่อห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยแต่ถ้าลำหนึ่งมันนั่งได้สิบคนเนาะสิบ
ลำใหญ่
ใช่ไม่เกินสิบพัน
คน พันเท่าไหร่นะ
พันสอง
พันสอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คุยอย่างนี้ก็คุ้มกว่าเนอะ
อืม
เป็นรายหัวแบบเนี้ย
ใช่แบบนี้คุ้มกว่า
อืมได้อาหารเย็นด้วยเพราะว่าไม่ต้องออกไปหาอะไรกิน
เรื่องอะไรของคุ้มกว่า
ชอบทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ชอบทาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใส่ไส้
พร้อมฟังดนตรียังคะ
ได้เลย
ได้เลย
นัก
ปกติ
ค่ะ
ดนตรีพร้อมยังคะ
เอ
อ๋อโอเค
มันคงเป็นภาพลวงตาเมื่อตอนที่เธอนั้นอยู่กับฉัน มันคงเป็นฝันของเรา มันไม่แตกต่างกัน กับความจริง รักของเธอไม่เคยจะรักใครจริง ไม่เคยจะจริงใจใคร
เราเราเดินทางมาที่เนี่ยวัตถุประสงค์ของเราก็คือจะไปตามล่าหาผีเสื้อ
ไม่เรามาที่นี่เอาวัตถุประสงค์เลยเราจะมาเที่ยว เรื่องจำหาผีเสื้อเป็นเรื่องรอง
มันเป็นคอนเทนต์
เอาเหรอเน้น
เราต้องเราต้องมีคอนเทนต์สิ
อืม
เราต้องมีคอนเทนต์
เราอ่ะไม่มายเลยนะว่าเราจะเจอผีเสื้อหรือไม่เจอเอาจริงๆเราไม่มายเลยอ่ะ ขอแค่ให้ขอแค่ ให้เราได้ออกมา
อยากมาหาน้องผีเสื้อ
เรามาเคยมาแล้ว
มามาหาผีเสื้อ
เราเคยมาทำโปรเจกต์ตอนจบ
แต่ไม่ได้มาหาผีเสื้อ
แต่เราเป็นได้แค่แม่ครัว
มาไกลมากอะเป็นแม่ครัวไกลมาก
<laughs> นี่ไงเราเลยต้องกลับมาแก้มือ
นี่แหละ
เราต้องกลับมาแก้มือ
เราก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เดือนกรกฎาจะมีผีเสื้อให้เราดูไหม
นี่เราว่ามี
เออเพราะว่าเราก็แอบหวังเพราะว่าขนาดพี่คนเรือเขายังบอกเลยว่า
ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนไม่ตกเราว่ามีแต่ถ้าเกิดฝนตกนะคะเอ่อเลี้ยวรถกลับไปนะ
มันยังมีอยู่ มันต้องสี่สิบนาทีนะ
น้องน้องหิวหรือเปล่าลูกอุ้ยพี่มีบาร์บีคิวสองไม้ลูก แต่ถ้าเกิดว่าน้องอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องอ่ะยอมพี่เนาะพี่ก็จะดี
พูดให้เคลียร์
พี่ก็จะมีอาหารมื้อใหญ่
พูดให้เคลียร์คำว่ายอมพี่อะ
ถ้าน้องยอมพี่
ลอย เจ้าลอย
ทักสี่ร้อย
เจ้าลอย
ถ้าอย่างนั้นต้องเรียกอันยองอาซิโย พักเซลอย
ลอย ลอยมากินนี่แล้ว
มันเล่นไม้อ่ะ
ไม้ เจ้าลอย เร็วๆพี่นิกกี้มีอะไรให้กินนี่
นี่นี่ น้องกินไหม
ลอย
ตอนเด็กเกลียดมากเลยนะชื่อเนี้ยใครถามเธอชื่อนิก กี้หายเพราะว่าเวลาบอกใครว่าชื่อนิกกี้มันชอบแบบอ้าวชื่อเหมือนหมากูเลย ก็ไม่เคยถามแม่เหมือนกันนะถ้ามันถึงตั้งชื่อว่านิกกี้
สองทุ่มแล้วจะเป็นทริปทริปแรกเลยนะ ที่มาเที่ยวแล้วเข้านอนเร็วอะ <laughs> เพราะว่าเขาเริ่มอาหารเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นไงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเออเดี๋ยววันนี้เราจะพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะมีไปดูผีเสื้อตามความ ตามวัตถุประสงค์ที่เรามาที่นี่เราจะไปตามล่าหาผีเสื้อกัน แล้วพรุ่งนี้เราจะตื่นไปดูผีเสื้อกันนะคะแล้ววันนี้เราก็เลยจะต้องนอนขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนบ๊าย เวลาถือหมุนป้าไม่หมุนอย่างเงี้ยหมุนแบบ เร็วมากอะ ตอนนี้เราก็เช้านี้ที่นี่นะคะเขามีบริการกาแฟดริปให้เราด้วย อยู่ด้วยเลยว่าเราเราสามารถกำหนดความเข้มข้นของกาแฟได้เลย ว่าเราอยากกินมากน้อย เข้มข้นแค่ไหนอันนี้เราก็จะเอาจางๆนิดนึง ก็เช้าๆอย่างนี้สำหรับใครที่ตื่นมาเช้าๆเลยก่อนที่เราจะทาน ก่อนที่เราจะทานอาหารเช้าก็เนี่ยเขาก็จะมีบริการกาแฟซึ่งเป็นแบบกาแฟดริปก็เรามานอนเต็นท์แบบคล้ายๆกระโจมแบบนี้เนอะเหมือนเข้าแคมป์เนอะเราก็ต้องมีกาแฟดริปให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย โดยที่เนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เราพร้อมเลยนะคะ เราแค่มานั่งดริปกาแฟทานในตอนเช้ากับบรรยากาศที่แบบ ใต้ต้นไม้เสียงลม อากาศดีๆอย่างเงี้ยก็คือจิบกาแฟแบบนี้ก็จะได้ feeling มากๆ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ วันก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ จะออกจากที่ Thekrajom เช็คเอาท์เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ถ้าจะพอมีเวลาเดี๋ยวเราจะไปที่สันเขื่อนก่อนแล้วเราก็จะไปดูผีเสื้อกันค่ะ ไปเลยเพื่อนๆพร้อมแล้วนี่
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear
ตอนนี้นะคะก่อนที่วันจะไปที่แคมป์บ้านก่างเพื่อไปดูผีเสื้อใช่ไหมคะวันแวะขึ้นมาบนสันเขื่อนกันค่ะและที่นี่ก็คือเขื่อนแก่งกระจานค่ะ
Every part of you wants
โดยที่เขื่อนเนี้ยนะเขาเป็นเขื่อนดินแล้วก็เขาเขาสร้างบนช่องเขาอะสามช่องติดต่อกันเลย แล้วก็ จริงๆเขื่อนด้านหลังเนี่ยมันมีความสวยงามมากเขามีชาวบ้านเนี่ยเขามีบริการเรือเพื่อแบบเที่ยวในเขื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าตอนวันเนี้ยวันเนื่องจากวันไม่มีเวลาจริง ๆ แล้วก็จะต้องไปที่ดูจะต้องไปดูผีเสื้อต่อซึ่งนัดเขาไว้แล้วก็เลยทำให้ทริปนี้เลยเสียดายมากเลย ไม่ได้ล่องเรือดูชมเขื่อน มันก็จะมีแบบเกาะแก่งเล็กๆน้อยๆ บรรยากาศดีนะคะ สามารถขับรถขึ้นมาบนสันเขื่อนได้เลย แล้วก็แล้วก็ขึ้นมาจอดถ่ายรูปกันได้เลยนะ
Just like a seed in a garden, you will grow to be tall. Staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls.
ก่อนที่เราจะเข้าอุทยานมาเราจะต้องซื้ออาเสียค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็รถยนต์คันละสามสิบบาทค่ะ ตอนนี้เราก็แวะระหว่างทางเพื่อ ลองแวะดูว่าจุดนี้จะพอเห็นน้องผีเสื้อบ้างไหม พอมีไหม นี่ไงผีเสื้อ จุดนี้ที่เราหยุดถ่ายรูปผีเสื้อกันอาจจะเขาเรียกว่าลำธารที่สอง เมื่อกี้เราข้ามลำธารที่หนึ่งมายังไม่ค่อยมี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำธารที่สอง แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกมสิบแปดใช่ไหมนิกกี้ ใช่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เขาบอกว่าตรงกมสิบแปดมันจะมีลานจอดรถ แล้วก็จะมีฝายน้ำ จะมีตรงนั้นก็จะอาจจะมีจุดผีจุดถ่ายผีเสื้อที่แบบว่าจะสวยสวยขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นกัน อ่ะ เดี๋ยวเรารอรถก่อน เส้นทางที่เราเข้ามาเนี่ย อ่า มันอาจจะดูแบบ เฮ้ย ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ มาถูกหรือเปล่า ถ้ามาคนเดียวไม่มานะเนี่ย อะไรจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย แต่ก็คือมันเป็นเส้นทางแบบธรรมชาติจริงๆ คือมีทั้งกิ่งไม้ใบหญ้าลงไป บางทีจากทางใหญ่ๆก็แคบลง แคบลง แคบลง อะไรเงี้ย แต่ว่าตาม navigator มา ไม่ ไม่หลงแน่นอน ผีเสื้อแบบ ตอนนี้นะวันก็มาถึงที่ แคมป์บ้านกลางแล้วนะ แล้ววันก็ขับรถเลยจากจุดกลางเต็นท์เข้ามาอีกหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่จุดที่มีผีเสื้อที่มองเห็นได้ในระดับสายตาได้ในระดับหนึ่งเลยก็ แต่ว่าวันว่ามันไม่น่าจะเป็นจุดที่พีคของเขาหรอก เพราะว่าแต่ว่ามันบินแบบทั่วไปหมดเลย ซึ่งมันแบบสวยงามมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพได้ ถ้าเก็บได้ทันนะวันจะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆด้วย
ดูข้างหลังวัน
สวยปะ
Look me in the eye and tell me it was all a lie. You said you needed me to That you never let it go, but now you're gone. I don't know how. I guess.
จะมีน้องผีเสื้อบินอยู่บนรอบๆตัวเราแบบนี้ เท่าที่เราสำรวจมาจนเราเข้าไปจนถึงสุดทางเลยนะ จุดนี้จะเป็นจุดที่มีผีเสื้อเยอะที่สุด สำหรับหน้านี้นะตอนนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนจะชอบมาถ่ายรูปกัน ก็จะเป็นบริเวณขอนไม้ริมลำธารซึ่งก็จะมีน้องผีเสื้อแบบ แบกว่ายบินเต็มไปหมดเลยอยู่ในกลางป่า สวยมาก ไม่รู้กล้องจะเก็บภาพได้ไหมอ่ะ แต่มันสวยงามมาก จริงๆตรงเนี้ยเมื่อกี้ถามถามพี่ที่อุทยานเขาบอกว่าข้างในอ่ะมันเป็นเนินพระทุ่งที่เป็นจุดชมหมอก ซึ่งเขาจะเปิดโดยปกติเขาจะเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจุดชมหมอกของที่นี่นะ แต่ว่าตอนนี้ตอนที่วันมาเขายังไม่ได้เปิดเราก็เลยไม่ได้ไปนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของวันสำหรับการมาดูผีเสื้อที่แคมป์บ้านก่างที่นี่นะ ใครอยากเข้ามานะ วันถ้าจะให้ดีเลยวันแนะนำว่าให้มาช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาของทุกๆปีนะ เพราะว่าผีเสื้อเขาจะเริ่มเยอะและให้มาในช่วงเช้า ตั้งแต่ประมาณแบบอ่าอุทยานเปิดจนถึงก่อนเที่ยงอ่ะช่วงที่มีแสงแดดอ่ะแสงแดดแรงๆอ่ะผีเสื้อเขาจะชอบ แล้วก็จุดที่เยอะที่สุดก็คือเขาจะบอกว่าตรงกมสิบแปดด้านใน ซึ่งเลยจากจุดกลางเต็นท์มาของแคมป์บ้านก่าง แต่ว่าวันนี้ที่วันมาคือน่าเสียดายมันเป็นช่วงปลายของเขาและปลายมากๆเลยมันไม่มีเลยมันก็เลยได้อยู่ตรงที่ลำธารสองซึ่งก็จะมีน้องผีเสื้อบินว่ายอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ก็สำหรับแคมป์บ้านก่าง ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่นี่มีลานกางเต็นท์เข้ามานอนพักเข้ามากางเต็นท์ก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูผีเสื้อแบบนี้หรือ หรือใครที่ชอบส่องนกนะที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมการส่องนกด้วยก็เข้ามากันได้นะคะ อยู่ที่เพชรจังหวัดเพชรบุรีอยู่ที่แก่งกระจานนั่นเองนะคะสำหรับทริปแก่งกระจานทริปนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย